จอดำอะไรอย่างเงี้ย
รีสตาร์หลายคนเป็นห่วงน้องมากว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องหรือเปล่า
โอ้ เขาเครียดเรื่องงานฮะ
ค่ะ
เรื่องงานเราก็เลยพาไป กินสเต็ก <laughs> ครับไปปลอบใจ
อ๋อ หายเลย หายไหมคะ
ปลอบใจ ก็ ดีขึ้นนะเราก็เป็นกำลังใจให้น้องทุกเรื่องแหละเพราะว่าณิชาก็ทำงานหนักครับมันก็อาจจะเวลาทำงานมันก็มีอุปสรรคเป็นธรรมดาใช่ไหมครับเราก็เป็นกำลังใจให้น้องอยู่แล้วครับ
ค่ะ จริงๆเขามีบ่นเรื่องงานบ่อยไหมคะพี่โน่ให้พี่โน่ฟัง
ไม่หรอกครับนานๆทีส่วนใหญ่แล้วณิชาก็จะไม่ ถ้ามันไม่เต็มที่จริงๆเขาก็คงจะเขาคงอินสตาแกรมมันเหมือนเป็นที่แบบ
ระบายของเขา
ใช่
ระบายจริงๆเรามีคำปลอบประโลมปลอบใจน้องไหมพี่โน่ว่าเออ
ใช่ใช่ พาไปกินเอาของอร่อยนี่แหละฮะ
อย่างเดียว
แต่รอบนี้คือมันหนักใช่ไหมคะพี่โนมันแบบของรอบ
ก็ผมก็เห็นเขาก็นอยหลายวันนะนอยหลายวันแต่เราก็ให้กำลังใจเขาแหละว่าแบบ เป็นเรื่องธรรมดาครับงานบางทีเราตั้งใจเต็มร้อยอยู่แล้ว แต่มันอาจจะ ไม่ได้ตรงใจเรา
อืม
ไปซะทุกอย่างแต่ผมเชื่อว่า น้องทำเต็มที่แล้วดังนั้น
อืม
ถ้าเราทำเต็มที่แล้วเนี่ย มันไม่มีอะไรต้องไปกังวลครับก็ให้กำลังใจเขาครับ
คนเป็นห่วง
ตอนที่น้องโพสต์จอดำอ่ะเราตกใจว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ผมไม่รู้เรื่องเลยครับ เพราะว่าผมไปมอบเครื่องมือให้ที่ลาว
อ๋อ อ่า
ครับแต่ว่าก็เห็น มีข่าวลงอยู่แต่ว่าเรารู้สาเหตุก่อนแล้วไงว่าอ๋อเขานอยเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
คนก็โยงเป็นเรื่องเราด้วยเนาะ
เขางอนกับพี่โน่หรือเปล่าเนี่ย
ไปทำให้เขาน้อยใจอะไร
<laughs>
ครับ
เออ
ไม่ได้
ไม่มีไม่ใช่
มีอะไรเลยครับผมครับผม
เออ
เป็นเรื่องงานล้วนๆของน้องใช่ไหมพี่โน่
ใช่ฮะใช่
หลังๆก็ดูน้องแบบเครียดค่อนข้างบ่อย
ก็น่าจะงานหนักเลยฮะน่าจะงานหนักเพราะว่าณิชาก็มีทั้งละครด้วยพรีเซนเตอร์ด้วยนะครับแล้วก็งานถ่ายแบบของเขาด้วยครับณิชาจริงทำหลายอย่างเราก็เป็นกำลังใจให้ครับ
ต้องให้เวลาน้องเยอะขึ้นไหมเพราะดูน้องพาไปกินแล้วน้องจะดูมีความสุขขึ้นเนาะ
ต้องคอยดูแล
ต้องคอย
จริงๆแล้วถ้าเวลาว่างตรงกันนะ ผมก็ เราก็มีความสุขนะครับเวลาที่ได้เจอกันผมก็จะขับรถเก่าๆผมไปรับ ครับพาไปกินข้าวอร่อยๆอย่างนี้ครับแต่อย่างตัวเราเองเราก็ต้องทัวร์คอนเสิร์ตอย่างวันพรุ่งนี้ผมก็ต้องไปปัตตานี
อ่า
ครับไปทีนึงมันก็ต้องไปหลายวันใช่ไหมครับกว่าจะกลับมาดังนั้นก็ เวลาเจอกันมันก็มีความหมาย
อ่ามันก็แสดงให้เห็นว่าพี่โน่นี่แหละอาจจะเป็นแบบว่า
ครับ
แรงกำลังใจสำคัญของเขาด้วยเหมือนกันที่แบบทำให้เขาผ่านทุกเรื่องไปได้เหมือนกัน
จริงๆแล้วเราทั้งสอง เป็นกำลังใจให้กันและกันใช่ครับเวลาที่ผมว่ายน้ำณิชาก็เป็นกำลังใจให้ผมเสมอ ถ้าในเวลาที่ณิชาเหนื่อยก็ไม่แปลกเลยครับที่ผมก็จะเป็นกำลังใจให้ณิชาครับ
เหมือนก็รู้กันตลอดว่าเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของกันและกัน
ใช่ใช่ถ้าเวลามีอะไรที่มันแบบ หนักหนาหรืออะไรเงี้ยครับเขาก็จะเล่าให้ฟัง
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน
Audio Jungle.